กระจับเมืองเหน่อนะครับ เช้านี้มาเก็บต้นพันธุ์กระจับนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบต้นนะครับ ส่งสามจังหวัดตามนี้เลยนะครับ สั่งมาเยอะมากนะครับ ขอจัดให้นะครับ ลงไปเก็บมาแต่เช้าเลยนะครับ เหมือนเดิมต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ ไซส์เท่าฝ่ามือนะครับ ใหญ่ๆเลย ใบดูดิ เทียบกับมือ ใบใหญ่นะครับ แข็งแรงเขียวนะครับ แล้วก็ขอบใบ แต่ถ้าเราเห็นคล้ายๆใบเลื่อยนะ มันไม่ใช่หนามนะครับ มันไม่ใช่หนาม มันไม่คมเลย เอามือลูบให้ดูเลยเห็นไหมมันนิ่มนะครับ แค่เป็นรูปลักษณ์เฉพาะของต้นกระจับนะครับ ใบเป็นแบบนี้ ด้านหลังลำต้นนะครับ จะเห็นกับรากฝอยนะครับ ไม่ใช่สาหร่ายด้วยซ้ำนะครับ มันคือรากฝอยของต้นกระจับเขาควายนะครับ ฟูมากนะครับ ตัวนี้ปลากินพืชนะครับ ชอบกินนะ พวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ชอบกินรากฝอยของต้นกระจับนะครับ เพราะฉะนั้นเอาต้นกระจับไปปลูกเพื่อเป็นลดต้นทุนค่าอาหารปลาได้นะครับ แล้วก็ข้อดีครับ ข้อดีอย่างสุดท้าย มันขยายพันธุ์ไวนะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดูก่อน มันขยายพันธุ์โดยวิธีไหนนะครับ มันขยายพันธุ์โดยวิธีแตกไหลหรือว่าแตกต้นใหม่นะครับ หรือใครหลายๆคนก็เรียกว่าต้นอ่อนกระจับนะครับ มันแตกออกบริเวณข้อของลำต้นนะครับ เป็นต้นกระจับน้อยๆแบบในรูปนี้เลยนะครับ อันนี้เราแบ่งไปให้มัดละสิบเหมือนเดิมนะครับ มัดละสิบ สิบ สิบ จะได้แยกลงถุงได้ง่ายๆนะครับ ล้างมาให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นู่นนะครับ เป็นบ่อ เป็นบ่อที่เราปลูกต้นกระจับเดี๋ยวไปดูกัน บ่อนี้นะครับ ลึกประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตร ปลูกต้นกระจับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำลึกหรือน้ำตื้นก็ปลูกต้นกระจับได้ทั้งนั้นนะครับ หากต้องการต้นกระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ใต้คลิปนี้เลย สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ